คำว่าผีสามบาทเกิดขึ้นในยุคที่เงินสามบาทยังมีมูลค่ามากสำหรับชาวบ้านยากจน โดยเฉพาะในตลาดบ้านนอกยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงตะเกียงสลัวสัวและถนนลูกรังเปลี่ยวเงียบ เล่ากันว่า วิญญาณพวกนี้มักจะปรากฏในยามดึกดื่น ตอนคนกลับจากตลาดหรือจากงานวัด บางครั้งมาในร่างของเด็กน้อยผมเปียที่ยืนอยู่ข้างทาง บางครั้งก็เป็นชายแก่ที่นั่งยองๆอยู่ริมรั้วไม้ เมื่อคนเดินผ่านเขาจะยื่นเหรียญสามบาทเก่าๆมาในมือ พร้อมเอ่ยเสียงแผ่วต่ำว่า เอาไปสิ แค่สามบาท เสียงนั้นอ่อนแรงแต่กดดันเหมือนสะกดให้คนที่เดินผ่านต้องเหลียวมองและลังเลใจ หลายคนเล่าว่า ถ้าปฏิเสธแล้วรีบเดินหนีทันทีจะรอดพ้นภัย แต่ถ้าใครยื่นมือไปรับ เหรียญนั้นจะร้อนจัดจนทำให้มือพอง และไม่นานหลังจากนั้น เจ้าตัวมักจะล้มป่วยอย่างไร้สาเหตุ บางบอกว่า เพราะเหรียญนั้นคือสินบนจากวิญญาณเพื่อพาคนเป็นไปอยู่ด้วย ในเมืองลุงมีคำเตือนว่า อย่าออกไปเดินตลาดร้างดึกๆเพียงลำพัง และที่เมืองจันทร์ก็มีเรื่องเล่าว่า เคยมีคนรับเหรียญจริงๆ แล้วหายไปจากบ้านในคืนนั้น ไม่เคยมีใครพบเจออีกเลย ตำนานผีสามบาทจึงไม่ใช่เพียงนิทานเล่าขาน แต่คือเรื่องจริงที่หลายคนยังเชื่อและหวาดกลัว เพราะอาจไม่ใช่ทุกคนที่จะปฏิเสธได้เมื่อมีเงินสามบาทยื่นมาอยู่ตรงหน้า
ที่อำเภอหนึ่งในพัทลุง มีเรื่องเล่าของลุงคำผู้เฒ่าที่ชอบเดินตลาดกลางคืนเป็นประจำ วันนั้นเขากลับจากงานศพเพื่อนบ้านดึกมากแล้ว ถนนลูกรังเปลี่ยวเงียบ มีเพียงแสงตะเกียงตามเสาไม้ห่างๆส่องเป็นจุดๆ ลุงคำเล่าว่า ตอนเดินผ่านตลาดเก่า รู้สึกเหมือนมีใครเดินตาม จึงหันไปมอง เห็นเด็กผู้หญิงร่างเล็ก ผิวซีด ขนตายาว ตัดผมสั้นตรงประบา ยืนอยู่ใต้เสาไฟเก่าๆ เธอกำเหรียญเก่าไว้ในมือ แล้วเงยหน้ามามองด้วยรอยยิ้มแปลกๆ เอาไปสิสามบาท เสียงเด็กน้อยพูดชัดถ้อยชัดคำ ราวกับเชิญชวนให้หยิบ ลุงคำยอมรับว่าตอนนั้นใจเขาหวั่นๆ เพราะเหรียญที่เด็กหญิงยื่นให้ส่องประกายทั้งที่แสงไฟ